ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับวันนี้นะครับผม MiwDopper จะพาทุกคนไปดูนะครับ5สิ่งแปลกที่คนไทยกราบไหว้จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับอันดับที่1นะครับกบสีทองนะครับ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับที่วัดหนองกรับ หมู่3ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองซึ่งชาวบ้านนะครับเล่าว่าหลังมีชาวบ้านไปทำบุญแล้วครับแล้วพบกบสีเหลืองทองตัวอ้วนนะครับกำลังลอยคออยู่ในคลองหลังวัดหนองกลับนะครับซึ่งเป็นกบที่แสนจะเชื่องนะครับเมื่อชาวบ้านเรียกให้มันก็ว่ายน้ำมาหาทันทีนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเป็นข่าวออกไปนะครับโดยมีข่าวนะครับนักข่าวช่องหนึ่งนะครับ ไปตรวจสอบนะครับตามคำเล่าของชาวบ้านนะครับพบกับคุณเรืองนะครับอายุ 49 ปีนะครับผู้ดูแลวัดหนองกลับนะครับซึ่งพาไปยังจุดที่ชาวบ้านพบกบสีเหลืองทองนะครับที่อยู่บริเวณหลังวัดนะครับชาวบ้านเรียกว่าคลองหลังวัดหนองกลับครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่องแรกนะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับของความเชื่อของคนไทยเรานะครับเชื่อกันว่านะครับกบสีเหลืองทองนี้นั้นมาเพื่อให้โชคให้ลาภนั่นเองครับอันดับที่2นะครับนั่นก็คือปลาไหลด่างนะครับเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่ตำบลสละเหลี่ยมอำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นของที่บ้านของกำนันนะครับและภรรยานะครับ กำนันเล่าว่านะครับเมื่อวันที่8สิงหานะครับที่ผ่านมานะครับมีลูกบ้านนะครับนำปลาไหล2ตัวมาขายนะครับตนและภรรยาจึงซื้อปลาไหลทั้ง2ตัวนี้ไว้นะครับ ทันทีที่ได้เห็นปลาไหลนะครับต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นปลาไหลด่างทั้งคู่นะครับความยาวประมาณเกือบ2ไม้บรรทัดครับ กำนันและภรรยานะครับคาดว่าเป็นปลาไหล2ตัวนี้นะครับเป็นปลาไหลคู่ผัวเมียกันแน่นอนนะครับ ตอนแรกนะครับภรรยาตั้งใจนะครับจะไปปล่อยในแหล่งน้ำนะครับแต่เห็นว่าปลายังอ่อนแรงยังไม่แข็งแรงเพียงพอนั่นเองนะครับจึงนำมาเลี้ยงในกระมังนะครับกระมัง เลี้ยงในบ่ออนุบาลนะครับเพื่อให้ปลาไหลแข็งแรงก่อนถึงจะนำไปปล่อยนะครับซึ่งวันนั้นนะครับ ตรงกับวันที่1กันยายนนะครับ ตรงกับวันหวยออกนะครับภรรยาของกำนันนะครับได้ไปซื้อหวยแล้วถูกหวยนะครับจึงเข้าใจว่านะครับ ปลาไหล2คู่ตัวนี้นะครับ2ผัวเมียตัวนี้นะครับให้โชคกับทางผู้ใหญ่อากำนันและ ภรรยานะครับจึงได้มีการบูรณะอ่างปลาขึ้นมานะครับให้ปลาไหล2ตัวนี้ได้อยู่พักอาศัยต่อไปนั่นเองนะครับ นี่ก็คือความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับที่ เราหลายๆคนนะครับ คือไม่รู้นะครับแต่เราก็เชื่อของตามความเชื่อของใครของมันนะครับ อันดับที่3นะครับนั่นก็คือต้นมะพร้าวเศียรพญานาคนะครับ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านศรีพัฒนาตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เรื่องนี้นะครับ ได้ถูกเปิดเผยนะครับในโซเชียลนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่16มกราคม2564นี่เองนะครับที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับต้นหนึ่งนะครับมีรูปร่างแปลกประหลาดนะครับอยู่ที่ยอดนะครับมีใบแตกออกมานะครับลักษณะคล้ายหางของพญานาคนะครับเจ้าของภาพนะครับตกใจอย่างมากนะครับและจากนั้นนะครับไม่นานนะครับชาวบ้านศรีพัฒนานะครับก็ต่างพากันแตกตื่นนะครับต่างพากันขนธูปเทียนนะครับพวงมาลัยนะครับมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันอย่างหนาแน่นนะครับซึ่งบางครั้งนะครับก็บางคนนะครับก็เห็นเลขนะครับบางคนก็เห็นไปต่างๆนานานะครับส่วนนะครับเลขเด็ดนะครับอันนี้ไม่เอ่ยดีกว่านะครับต้นมะพร้าวเศียรพญานาคนะครับสำหรับงวดนะครับ <laughs> สำหรับงวดนะอันนี้มันผ่านแล้วนะครับของวันที่1กุมภาพันธ์ 2564นะครับคือเลขนะครับ6859นะครับแต่ผมไม่รู้มันออกไปอย่างนะอันเนี้ยโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับของคนไทยเราเนาะอะไรที่แปลกๆนะครับมักจะกราบไหว้และบูชาเสมอแน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้พาดพิงเนาะแต่ผมก็เชื่อเหมือนกันนะ ผมเลยยกตัวอย่างในคลิปนี้ออกมาครับ อันดับที่4นะครับนั่นก็คือวัว 5 ขานั่นเองนะครับ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่หมู่ 3 ตำบลประจันตคามนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วัวตัวนี้นะครับเป็นของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งมีอายุ 32 ปีนะครับ เจ้าของวัวตัวนี้นะครับเล่าให้ฟังว่านะครับตนเองเลี้ยงวัวไว้3ตัวนะครับเลี้ยงควายไว้18ตัวนะครับและมีวัวตัวหนึ่งนะครับเป็นเพศเมียอายุ14ปีนะครับ วัวตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้าห้านะครับซึ่งลักษณะนะครับแปลกไปจากวัวตัวอื่นนะครับซึ่งมันมี5ขานั่นเองครับ หลังจากที่มันคลอดออกมานะครับเหมือนวัวทั่วไปนะครับแต่ที่แปลกคือมันมีขางอกออกมาตรงขาหน้าอีกด้านซ้ายขาหนึ่งนะครับกลายเป็นขาที่5นั่นเองนะครับและมีเล็บนะครับ3แฉกนะครับซึ่งปกติแล้ววัวจะมีเล็บแค่2แฉกเท่านั้นนะครับเรื่องนี้นะครับเมื่อ ชาวบ้านรับรู้นะครับจึงแห่กันมานะครับเหมือนวิธีการเหมือนเดิมนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับคิดว่าวัวตัวนี้นะครับเป็น วัวให้โชคให้ลาภแน่นอนครับก็คือมีการมาขอโชคขอพรนะครับเพื่อวัดดวงตัวเองนะครับใครที่โชคดีก็โอเคไปครับคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ามีใหม่นะครับเดือนแล้วครับเรามีได้ลุ้นกันตั้ง2รอบนะครับ อันดับที่5นะครับนั่นก็คืองูมีหงอนนั่นเองนะครับ งูมีหงอนนะครับที่กลายเป็นประเด็นข้อสงสัยและถกเถียงกันในสังคมอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับเรื่องนี้ดังมากนะครับเพราะว่าผมเห็นออกข่าวมากเลยนะครับเรื่องที่ถกเถียงกันนะครับว่างูที่มีหงอนออกมานะครับที่ คล้ายเหมือนกลายเป็นพญานาคนะครับในโลกออนไลน์นะครับมีการนำเสนอหลายรูปแบบทั้งคลิปและภาพนิ่งนะครับ โดยเพจบางเพจนะครับซึ่งออกมาทำเกี่ยวกับความรู้ในด้านงูนะครับในหลายสายพันธุ์และยังมีช่องนะครับติดตามมากมายนะครับนั่นก็ไม่พ้นใครนะครับก็คือพี่นิกนั่นเองนะครับ ในเพจดังกล่าวนะครับ งูมีหงอนนะครับ จึงมีจริงหรือไม่นะครับ มีความเชื่อเกี่ยวกับว่านะครับงูจงอางนะครับ หากมันตัวใหญ่นะครับ และมีอายุมากพอนะฮะมันจะมีหงอนงอกออกมาตรงกลางระหว่างหัวระหว่างลูกตาของมันเองครับ กลายเป็นเหมือนพญานาคในตำนานนั่นเองครับ สิ่งนี้นะครับคือความจริงนะฮะที่หลายคนออกมายืนยันแล้วนะครับ และได้กลายเป็นความเชื่อนะครับหลายๆคนนะครับที่ได้พบเจอกับงูแบบนี้นะครับ หลายๆคนก็คือนานๆตั้งแต่เราเกิดมานะครับ การที่เราจะได้เห็นงูมีหงอนนะ แทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้ เมื่อเราเจอนะครับ เมื่อเราเจอเราจะเห็นว่าเป็นงูที่แบบแปลกหูแปลกตาเรานะครับ เมื่อมาอยู่ในสังคมคนไทยแล้ว งูตัวนี้นะครับจะกลายเป็นสิ่งที่เคารพรักและบูชากันต่อไปนะครับ นี่คือความเชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับ เชื่อว่างูแบบนี้มาให้โชคให้ลาภแน่นอนครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 สิ่งแปลกที่เรากราบไหว้นะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นมานะครับเพื่อเป็นความคิดนะครับ เป็นแนวทางเป็นความคิดนะครับ ไม่ได้พาดพิงกับกลุ่มความเชื่อกลุ่มใดนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ